เมื่อ1 ปีก่อนมีข่าวลือว่ามีทารกแรกเกิดได้ผสานเข้ากับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์9สี ซึ่งเป็นร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ที่สวรรค์ประทานพรให้ สามารถกลายเป็นสุดยอดอัจฉริยะได้ ในแผ่นดินนี้ราชวงศ์เจียงเป็นผู้ปกครองสำหรับคนเก่งนั้นมีอยู่แล้ว การคาดการณ์ของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นั้นคงจะเป็นการคัดเลือกบุตรแห่งสวรรค์ ทุกสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินนี้ราชวงศ์เจียงล้วนเป็นเจ้าของทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นตระกูลใดหรือนิกายไหนก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้นขุนนางประกาศออกไป พวกที่ไม่รายงานทารกแรกเกิดหรือแอบซุกซ่อนเอาไว้ จะต้องถูกสังหารทั้งสิ้นเท่านั้น ภาพก็ตัดมาที่พระเอกของเรื่องซึ่งมีชื่อว่าฉู่เฟิง ฉู่เฟิงนั้นก็กำลังจะแอบออกไปทดสอบเข้านิกาย แต่แล้วก็โดนพ่อของตัวเองจับได้ พ่อของฉู่เฟิงชื่อฉู่หยาน และฉู่หยานก็พูดว่าเจ้ารอให้ฝนตกหนัก แล้วจะแอบไปเข้าทดสอบเข้านิกายโดยไม่คิดจะมาบอกกันหน่อยหรอ ฉู่เฟิงก็เถียงไปว่าถ้าเกิดข้าบอกท่านแล้วท่านจะให้ไปอย่างนั้นหรือ ฉู่หยานก็ตัดพ้อมาว่าต่อให้นิกายชิงหลงจะเป็นนิกายชั้นสองก็ตาม แต่การบ่มเพาะของเจ้าก็ยังไม่ดีพอ เจ้าไม่สามารถผ่านเกณฑ์การทดสอบได้ ต่อให้พูดแบบนั้น ฉู่หยานก็เอาม้ามาให้ฉู่เฟิง และให้ฉู่เฟิงไปทดสอบเข้านิกาย ก่อนที่ฉู่เฟิงจะไปนั้น ฉู่เฟิงก็ได้บอกกับฉู่หยานว่า ถ้าเกิดข้าไม่สามารถเป็นศิษย์ของนิกายชิงหลงได้ ข้าจะไม่กลับมาที่นี่อีก ในระหว่างทางที่ฉู่เฟิงกำลังไปที่นิกายชิงหลง ฝนก็ได้ตกหนัก ฟ้าก็ผ่าเป็นระยะระยะระหว่างนั้นก็ได้มีประกายสายฟ้าเกิดขึ้นรอบตัวฉู่เฟิง จึงทำให้ฉู่เฟิงเสียสมาธิ แล้วก็โดนฟ้าผ่าไปหนึ่งที ตอนนี้ฉู่เฟิงก็รู้สึกแปลกๆที่จุดตันเถียนของเขา เขารู้สึกร้อนอยู่ข้างใน เขาทำได้เพียงแค่ระเบิดพลังออกมาแล้วก็สลบไปเท่านั้น ระหว่างที่สลบอยู่นั้น ฉู่เฟิงก็ได้นึกถึงตอนที่คนในตระกูลขัดขวางเขาไม่ให้เขาไปเข้าทดสอบเข้านิกายชิงหลง ก่อนที่จะตื่นขึ้นก็ได้มีมังกรพุ่งเข้ามา และภาพก็ตัดมาที่นิกายชิงหลงสองคนที่คุยกันอยู่ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนในตระกูลเดียวกันกับฉู่เฟิง ชายคนนี้ชื่อฉู่เฉิง ส่วนคนนี้ชื่อฉู่เจิง ระหว่างนั้นฉู่เฟิงก็ได้เข้ามาขัดจังหวะของทั้งสอง แต่พอฉู่เฉิงเห็นเข้าก็รีบไล่ให้ฉู่เฟิงกลับไป เพราะไม่อยากให้ตระกูลของตัวเองขายหน้า แต่ฉู่เฟิงก็ไม่ไป แล้วก็บอกให้ฉู่เฉิงตรวจสอบเขาว่ามีคุณสมบัติเข้าทดสอบได้ไหม ฉู่เฉิงก็ไม่สนใจรีบสั่งปิดประตูนิกายทันที ฉู่เฟิงก็ไม่ยอมก็เลยโดนสั่งสอนไปหนึ่งทีก่อนที่ฉู่เฉิงจะสั่งให้คนเอาตัวฉู่เฟิงออกไปนั้นก็ได้มีผู้อาวุโสเข้ามาขวางเอาไว้ก่อน ผู้อาวุโสคนนี้ชื่อซูโหล ซูโหลก็ตอบว่าฉู่เฉิงว่าเขาทำเกินเหตุ แต่ฉู่เฉิงก็จะอธิบายว่าฉู่เฟิงนั้นเป็นขยะ เขาไม่เหมาะกับนิกายชิงหลง ซูโหลก็ไม่สนใจและบอกให้พาฉู่เฟิงไปสถานที่ทดสอบซะ ตัดมาที่สถานที่ทดสอบ คนที่อธิบายการทดสอบมีชื่อว่ากงลู่หยุน ใครที่ออกมาจากเขาวงกตก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นศิษย์ของนิกายชิงหลง ใครที่ออกมาเป็นคนแรกจะได้รับรางวัลด้วยกัน3อย่าง 1. ได้รับการยกเว้นการตรวจสอบความสามารถพิเศษก่อนเข้าร่วมนิกาย 2. หญ้าเซียนหลิง5ต้น 3. ทักษะ3อัศนีบาทหลังจากที่อธิบายเสร็จแล้วทุกคนก็มุ่งหน้าเข้าเขาวงกตภายในนั้นทุกคนก็พยายามสุดความสามารถแต่ก็วิ่งวนไปวนมาตัดภาพมาที่ฉู่เฟิงในขณะที่เขากำลังหาเส้นทางอยู่นั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้นในหัวเป็นเสียงบอกทางฉู่เฟิงก็งงว่าเสียงนี้มาจากไหน ระหว่างที่สงสัยก็โดนด่าไปหนึ่งดอก ฉู่เฟิงทำอะไรไม่ได้ก็ต้องตามเสียงนั้นไปอย่างเดียว แต่ขณะนี้มีคนรู้แล้วว่าข้างในนั้นมีคนใช้พลังจิต ตัดมาที่ฉู่เฟิงตอนนี้ฉู่เฟิงก็ได้มาอยู่ที่ห้องโถงที่มีพื้นที่กว้างพอสมควร ก็ดูเหมือนว่าฉู่เฟิงจะมาถึงเป็นคนแรก กลางห้องโถงมีของรางวัลเอาไว้2อย่าง นั่นก็คือย่าเซียนหลิง และทักษะ3อัศนีบาท แต่ในขณะนั้นก็ได้มีปีศาจโผล่ออกมา มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีถึง30ตัว แล้วได้มีตัวหนึ่งเข้าโจมตีฉู่เฟิง ฉู่เฟิงที่มีอาการตกใจก็ยังทำอะไรไม่ถูก จึงถูกไล่โจมตีอยู่ฝ่ายเดียว ตัดภาพมาที่ด้านนอก ผู้อาวุโสกำลังคุยกันเกี่ยวกับการทดสอบที่มีปีศาจถึง30ตัวที่คนพวกนั้นไม่มีทางที่จะผ่านได้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้อยากจะรับสิทธิ์เลย ตัดภาพมาที่ด้านใน ฉู่เฟิงตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่กระสอบทรายเท่านั้น ในขณะนั้นก็ทำให้นึกถึงตอนที่ตัวเองกำลังโดนทุบตีโดยคนตระกูลเดียวกัน มันทำให้ฉู่เฟิงมีไฟขึ้น เพราะไม่อยากจะถูกรังแกอีกแล้ว และในตอนนี้ฉู่เฟิงก็ได้ระเบิดพลังของตัวเองออกมาเพื่อต่อสู้กับปีศาจ ตอนนี้คนที่โจมตีคือฉู่เฟิงบ้าง และฉู่เฟิงก็ได้สังหารปีศาจลงไปหนึ่งตัว ส่วนปีศาจตัวอื่นก็ไม่กล้าเข้าโจมตีและหนีไป ตัดมาที่ด้านนอก ตอนนี้ฉู่เฟิงก็ได้แสดงรางวัลให้ดูว่าเขาเป็นคนได้รับมาแล้ว แล้วก็เดินจากไป แล้วในตอนนี้ก็ได้มีคนที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง แน่นอนว่ากำลังไปหาฉู่เฟิง และคนพวกนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นคนตระกูลฉู่นั่นเอง ชายคนนี้มีชื่อว่าฉู่เว่ย ฉู่เว่ยก็เดินมาแล้วก็พูดว่าไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นเจ้า แต่แล้วชูเฉิงก็พูดตัดมาว่าเจ้านี่จะต้องใช้กลอุบายบางอย่างไม่เพียงหรอกว่าได้ที่หนึ่งเท่านั้น แต่ก็ยังขโมยย่าเซียนหลิงกับทักษะสามอัศนีบาทไปอีก พอฉู่เว่ยได้ยินแบบนั้นก็บอกให้ฉู่เฟิงเอาของที่ได้มาซะ แล้วเขาจะเป็นคนปกป้องฉู่เฟิงเอง พอฉู่เฟิงเห็นแบบนั้นก็บอกพวกนั้นไปว่าอย่าทำให้คนอื่นเห็นตระกูลเราเป็นตัวตลกเลย ชูเฉิงพอได้ยินแบบนั้นก็เถียงไปว่าตลกอย่างนั้นหรอ ที่เจ้าได้ที่หนึ่งมันไม่ตลกไปกว่าหรอ ฉู่เว่ยก็ได้เข้ามาแทรกก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่าง ฉู่เฟิงก็ได้พุ่งเข้าไปชกฉู่เฉิงติดกำแพงและจัดการกับฉู่เจิงต่อ คนที่อยู่รอบข้างก็ได้ตกตะลึงเพราะการบ่มเพาะของฉู่เฟิงได้มาถึงขั้นหลิงบูอู่จงแล้ว ฉู่เฟิงก็ได้หันไปถามฉู่เว่ยด้วยหน้าดุๆว่าเจ้าจะโน้มน้าวอะไรข้าอีกไหม ฉู่เว่ยเห็นแบบนั้นก็รีบเปลี่ยนท่าทีแล้วบอกว่าเจ้าอย่าเข้าใจผิดเหมือนสองคนนั้นนะ แล้วก็ได้ไปต่อว่าคนตระกูลฉู่ว่าพวกเจ้าคิดจะมารังแกน้องฉู่เฟิงอย่างนั้นหรอ อย่าทำให้ตระกูลของเราเป็นตัวตลกหน่อยเลย หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้าย ตอนนี้ฉู่เฟิงก็กลับมาฝึกฝนและกำลังคุ้นคิดอยู่ว่าร่างกายนี้มันอะไรกันแน่ แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่าเดาดูสิเป็นเสียงของผู้หญิง